สบายดีป้าลุง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง พบพ้ออีกแล้วกับช่องบ่าวขวัญป้าลุงเอ้ย มื้อนี้บ่าวขวัญกะมาที่งานศพของละบ่าวคำหล้าเนาะป้าลุงเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี้เฮากะไปถามไถ่พ่อแม่น้องไข่ดาวเพิ่นเนาะ เพิ่นกะว่าเป็นจั่งใดว่า หลังจากที่ลูกกลับมาเนาะ นอนหลับฝันดีอยู่บ่ เฮากะไปถามไถ่เพิ่น เพิ่นกะว่า โอ้ย หลับฝันดีขนาดป้าลุง
อ๋อ มันยังมาถ่ายเฉย
พอมาแล้วเนาะป้าลุง กะเพิ่นกะได้ยินว่าเพิ่นสิเคลื่อนศพลงนะป้าลุงเอ้ย บ่าวขวัญกะมาเนาะ สิไปส่งสการเพิ่นนั่นแหละป้าลุงเอ้ย เพราะว่าบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันเนาะ เพิ่นกะเป็นในนามละบ่าวเฮาแหละ ละบ่าวคำหล้า จะได้กะไปพ้อกันอยู่กับแม่ครัวเฮาเลยเนาะป้าลุง กับพ่อแม่น้องไข่ดาว เพราะว่าแม่น้องไข่ดาวเพิ่นกะมาป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ ไปพ้อกันอยู่ทางด้านแม่ครัวเพิ่นเลยป้าลุง สบายดีป้าลุง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง พบพ้อกันแล้วกับช่องบ่าวขวัญ บ้านนาป้าลุงเอ้ย มื้อนี้มางานศพละบ่าวคำหล้าป้าลุง แม่น้องไข่ดาวป้าลุงเอ้ย
กินข้าวนำเด้อ เพราะว่าข้าน้อยมาเฮือนดีคือเจ้าวันนี้
มาเฮือนดี
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เพราะว่ากะเกียมสิไปส่งสการเนาะ
โดย
กินข้าวป้าลุง อันนี้คือสิแม่นแม่น้องเยี่ยมเนาะนี่
สบายดีพี่น้อง มาแล้วนี่
บรรยากาศภายในงานป้าลุงเอ้ย หลายผู้หลายคนแขกที่มาร่วมงานเนาะ ในงานศพเพิ่น กำลังสิพากันไปขายน้ำป้าลุงเอ้ย เพราะว่าเฮาใกล้สิเอาเพิ่นลงป่าแล้วเนาะ สิเอาศพลงป่าป้าลุงเอ้ย โอ้ย แก๊สอีหยังเนาะนี่ พากันไปไสละบาดนี่
ขายน้ำ ขายน้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มีแต่ผู้สาวป้าลุงเอ้ย โสดเบิดว่าซั่น พากันไปขายน้ำนะป้าลุงเนาะ
มาได้ คันสิมาได้
คู่หูเนาะ เจ๊หน้าดำมันบ่เห็น เจ๊หน้าแดงมันบ่เห็นเจ๊หน้าดำบาดนี้
พี่น้องเอ้ย ขาดกันบ่ได้ มา ไปก็ไป
ปาตังโกเพิ่นว่าคู่หู
คู่หูพี่น้อง
ถ้าเห็นเจ๊หน้าแดงอยู่ไสต้องเห็นเจ๊หน้าดำอยู่ที่นั่น
แม่น ขาดกันบ่ได้พี่น้อง
ขาดบ่ได้พี่น้อง
ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ขาดกันบ่ได้
พี่น้อง เลือกเอาโลด
ว่ามักผู้ใดเนาะ มีแต่ผู้สาวปะลุงเอ้ยว่าซั่น
ผู้สาวเขี้ยวหมากก็มีบาดนี้
เพิ่นสิเอา ผู้สาวทางนั้นก็ได้ เพิ่นสิเอาลงตอนใดเนาะศพ ประมาณ
ใผเห็นสาลิน
บ่าย 2 บ่าย 1 เนาะ
บ่เห็น
ประมาณบ่าย 1 ปะลุงเอ้ย
สาลินก็บ่เห็น
เป็นยังไง
บ่ได้มา บ่ได้มา
อันกระโตกนะบ่
มีแต่อิน มีแต่อิน มีแต่นี่ ลินได้เห็น มีแต่อิน
บรรยากาศภายในงานปะลุงเอ้ย
โอ้ กระเทงเอาออกจากนี่แล้วจะย่างไปหาไหนนี่ เขาจะได้เขาอ่ะ ต้องบอกของคิงให้นี่
ขออนุญาตเข้าไปข้างในกันปะลุงเอ้ย เพราะว่าใกล้สิส่งสการเพิ่นแล้วเนาะ น้องสาวเพิ่น อีกบ่โดนเนาะปะลุง อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ เฮาก็สิได้เคลื่อนย้ายศพลงป่าช้าปะลุงเอ้ย เพราะว่าเพิ่นสิเอาไปเผาที่ป่าช้าเนาะ บรรยากาศภายในงาน ยังอันน่ะ พระเวรบ่น่ะ โอ้ พระเวรปะลุงเอ้ย
พระเวรเป็นหยังบ่ โอ้ย ใช่
ของลุง
พระเวรเพิ่นมา อันนี้ก็เป็นหยังก็เป็น
เป็นน้องไพ
เพิ่นเป็นน้องไพปะลุงเอ้ย แม่น
เมียเบากา เมียน้องพ่อกิ่ง
แม่น อาจสิคุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นดีเนาะ โดย เพิ่นก็สิอยู่ในช่องของ อยู่ในช่องไผเนาะ
ช่องมัน แพง
เพิ่นอยู่ในช่องสาวแพงป้าลุงเอ้ย
สบายดี กับอันช่องสาวชุย
เออ ยายเงิง
ช่องยายเงิงเด้อ
เพิ่นน่ะก็เคยอยู่ในช่องยายเงิงเนาะ เพราะว่ายายเงิงก็มาถ่ายเพิ่น
โดย
อาจสิคุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นอีก เพิ่นก็เป็นน้องไพร่ป้าลุงเอ้ย มานี่แหละ ซอยเวียกซอยงานเนาะ จะได้ก็ให้เพิ่นไปทำหน้าที่ของเพิ่นก่อนเนาะป้าลุง โดย เฮาก็สิได้ไปเลาะเบิ่งหั้นแหละ เพราะว่าใกล้สิเอาลงป่าแล้ว ป๊าด มากันหลายคู่หลายคนเลยป้าลุงเอ้ยมื้อนี้ เพราะว่าพวกสาวๆเพิ่นก็พากันไปอันนั้นกันเบิดเลย พากันไปขายน้ำขายในกันเบิดเลย เหลือแต่แม่น้องไข่ดาวนี่แหละป้าลุง ยังบ่ทันไปไส
<laughs> ยังบ่ได้จะไป ถ่าย่างนำหลังดอกผู้กะ
เพิ่นว่าถ่าย่างนำหลัง
ไปก่อน
น้ำขาด น้ำบ่อาบ เน่า น้ำบ่อาบ
ไปก่อนบ่ได้ เพราะว่าข้าน้อยก็อยากไป อยากไปนำหลัง
วาน วานนะว่าให้
เขาจะไปก่อนแหละพวกนั้นเนาะ
ปลาร้าป้าลุง แม่ครัวประจำหมู่บ้านเด้นี่ ปลาร้านี่ก็ได้ เพราะว่า แม่น เพราะว่ามีงานดองหรือว่างานดีนี่เพิ่นสิเห็นเพิ่นเนาะ เพราะเพิ่นเป็นแม่ครัวเด้
เออ
ไปรอผู้งานพี่น้อง
เพื่อหยังนะ เพื่อหยัง ฮะ เพื่อหยัง
ก็เพื่อหลายอันหลายแนว
<laughs>
เพื่อบุญกุศล
เพื่อบุญกุศลแล้วก็เพื่อกินเพื่อหยัง
เว้าตลกเฮฮาป้าลุงเอ้ย
โอ้ย พี่น้องขนาดกับพี่ว่าดีๆ ซะมื้อนี้เขา
เว้ากันหัวซื่อดอกพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอก
ร้านแบบ
เว้าหลายบ่ได้ ไปกับเพื่อบ้านเพื่อเมืองเนาะ เพื่อหมู่เพื่อคู่ เพื่อเฮาเพื่อเขา คือว่าแหละเนาะ บ้านเฮา
แนวเฮาอยู่นำบ้านนำเมืองเพิ่นเนาะ แม่น ก็เฮ็ดการเฮ็ดงาน
ก็คือกันกับแม่น้องไข่ดาว หน้าใดก็เห็น หน้าใดก็เห็น ช่องใดก็เห็นแม่น้องไข่ดาว
มันเฮ็ดกันแบบนี้เนาะ
แม่นแม่น
ไปทุกแจทุกมุม
เจ้าซอยข้อยก็ข้อยก็ซอยเจ้าหั้นแหละ ซอยไปซอยมาไปเลย สามัคคีเนาะ มีความสามัคคี
ก่อนเลย
แม่นางขาวเฮามาเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นกะอีกประมาณบ่ฮอดชั่วโมงดอก เพิ่นกะสิได้เคลื่อนย้ายศพลงป่าป้าลุงเอ้ย อันนี้ก็คือสิแม่นแขก สิพากันเดินขบวนไปเผาศพอยู่ป่าช้าป้าลุงเอ้ย นี่แหละความสามัคคีของบ้านเฮา ถ้าภาพบ่าวขวัญจั่งใดกะมันบ่แจ้งบ่คมก็ต้องขอโทษขออภัยป้าลุงเอ้ย บ่าวขวัญก็มือสั่นๆ ป้าลุงเอ้ย ยังบ่ทันกินข้าวแต่เช้าๆ พู้นเนาะ คือมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วป้าลุง บ่าวขวัญก็สิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ จั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าเนาะป้าลุงเนาะ สบายดี